Family เสนอ เฮฮาปาร์ตี้
ฮาละเว เฮละวา มาสิมามาเฮฮาปาร์ตี้ มาสนุกสนานไปกับรายการและเฮฮาปาร์ตี้ ดูตลกทั่วไทยไม่ต้องไปไหนเขาจัดไว้ช่องนี้ ดูกันให้สบาย ดูกันให้ผ่อนคลาย เรามีตลกทั่วไทยมากมายก่ายกองที่ช่องเฮฮาฮาละเว เฮละวา มาสิมามาเฮฮาปาร์ตี้ฮาละเว เฮละวา มาสิมามาเฮฮาปาร์ตี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือช่วงเวลาของเฮฮาปาร์ตี้
เฮฮาปาร์ตี้
เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับทางช่องเฮฮาชาแนลของเรานะครับเรามีตลกทั่วฟ้าเมืองไทยเดินทางมาปาร์ตี้กับเราครับ
ค่ะยังสนุกสนานเหมือนเดิมนะคะขำขันหรรษาล้านลากันแบบนี้แหละค่ะ
ใช่ครับกันทั้งครอบครัวเลยนี่และตลกคณะนี้นะครับเรียกว่านี่เขาตลกกันทั้งตระกูลเลย
แน่ อะไร อือทั้งตระกูลทั้งครอบครัวมากันหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่ใช่มีแต่ครอบครัวเรานะ
ฮะ
ครอบครัวนี้เขาก็มาด้วย
ใช่เขามาไกลจากบ้านโป่งครับพร้อมกับคณะแป๋ว
แป๋วบ้านโป่ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยความเคารพครับสวัสดีทุกท่านเลย
ครับผม
มารายการนี้แล้วมันกระชุ่มกระชวยลืมแก่ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูก
เอ้ารายการก็บอกแล้วว่ารายการอะไรพี่
ไม่ด้วย
และในช่วงนี้เป็นหน้าที่ของตลกคณะแป๋วบ้านโป่งและยังอยู่ในช่วงเฮฮาปา
ปาร์ตี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ฮะหยุดหยุดหยุดครับ
เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนเอ๊ะ
ทำไมพี่
โปรดิวเซอร์ไปไหนครับ
ทำไมล่ะพี่
ทำไมไม่มีพลุเหมือนคุณจิ้มเขาเลยล่ะครับ
พี่จะเอาพลุใช่ไหม
พลุนี่พลุ พลุมี
เอาระหว่างจุดตะวันหกโมงเย็นหรือห้าโมงเย็นดี
เผาอะดิ
มันคนละพวกกันพี่
พลุแบบเปิดรายการไงเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
อ๋อ เอฟเฟกต์เหรออ๋อมันจะมีเอฟเฟกต์นะคะ
โอ้โหสุดยอดเลย
ครับ
ครับ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ค่ะ
กลับกันมาอีกแล้วพวกเราตลกคณะแป๋วบ้านโป่งได้มีโอกาสมารับใช้ท่านผู้ชมที่ให้เกียรติชมรายการของเราอยู่สนุกสนานทุกวัน
ค่ะ แน่นอนค่ะ
จากรายการของเรานี่
อ่ะเอางี้ดีกว่า
คุณจิ้มก็จัดสรรนะตลกหลายๆคณะมาโอ้โห
แน่นอนค่ะคุณจิ้มน้องจิ้มน้องจอยเขาเป็นพิธีกรที่น่ารักมาก
ครับ ครับผม
อ๋อเป็น
อ่า
ญาติกับพี่เหรอ
ฮะ ใช่ค่ะเป็นญาติกันค่ะ
อุ้ยแต่ผมดูนะทั้งพี่จิ้มทั้งคุณจอยนี่สวยๆนะตระกูลนี้จะมีขี้เหร่ก็คนเดียวเนาะ
อืม
อืม เพราะว่า
พี่พี่ไม่สวยหรอกหนักไปทางน่ารักค่ะ
อ๋อ
นี่มันจะมาพูดเล่นกันเลยดีกว่า
ครับ
ทำไมพี่
เมื่อมาแล้วเราก็แสดงกันเลย
ก็ว่าตามแบบฉบับของแป๋วบ้านโป่งใช่ไหม
และอีกอย่างวันนี้เราเล่นนะคะไม่ได้เล่นภาคกลางเรื่องเราเนี่ย
ครับ
ภาคกลางภาคใต้เราไม่เล่นภาคเหนือเราไม่เล่น
วันนี้ตั้งใจ
อ่ะเราไป
เราไปเล่นนู่นเลยค่ะภาคอีสาน
ครับ
โอ้ไปอีสานเลย
อ่า ไปแถวอีสานเลยค่ะ
ตั้งใจว่าจะเสนอละครให้ท่านได้ชมมาสักเรื่องตั้งใจมาจากบ้านเลยพอคิดไปคิดมาเอ๊ะไม่ใช่ละคร
ตั้งใจค่ะ มันไม่ใช่ละครเป็นอะไรครับพี่
มันเป็นเรื่องจริงๆครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพเรียนกันก่อนว่ามันเป็นเรื่องจริงๆเกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนคร
อืม
อำเภอภูพาน
เป็นเรื่องจริง
ครับ
เราเอามาเล่นเป็นละครวันนี้
เราเอามาร้อยเป็นเรื่องตลกตลกขำขันดูกันแล้วขำๆสบายๆเกี่ยวกับความรักคุณ
มันเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรพี่ โอ้โหจริงครับคนเราเกิดมาทุกคนมันย่อมมีรักพี่
ใช่
ที่ไหนมีรักที่นั่นต้องมีทุกข์
ถูกต้อง
ใช่
ฮะ
ฮะ
มีรักมีสุข
เฮ้ยมีรักต้องมีทุกข์สิ
เขาบอก
เหรอแล้วเรามาชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าความรักของหนุ่มสาวคู่นี้จะลงเอยกันอย่างไรฉากแรกเราจะพาท่านมาพบกับไอ้หนุ่มนักดนตรีผู้อาภัพยากจนพอสมควรครับ
และเรื่องนี้เรื่องอะไรคะ ผานางเมิน
ผานางเมินเราจะพาท่านมาพบกับพระเอกในท้องเรื่องของเราก่อนครับภูเงินครับ
โอ้ อ๋อนี่พระเอกออก
พงเงินพระเอกมาแล้ว
เป็นหนุ่มนักดนตรีฮะ
เลยเหรอพระเอกออกเลย
โอ้โหโอ้โหนี่พี่แหลมมาเนี่ย
มาตีทำไมอะคุณนะ
โอ้เอา
ฮะ
ตีทำไมครับ
โอ้โหเรียกน้าด้วยตบกลิ้งเลย เรียกพี่เรียกน้องก็ยังพอได้เรียกคุณน้า ประกาศหรือเปล่าฟังหรือเปล่าเวลาเล่าเรื่องให้ฟังเอาฟังไหมเวลาซ้อมมันตั้งใจมั้งหรือเปล่า
เมื่อกี้ อ่ะฮะ
มาโธ่ภูเงินเป็นหนุ่มนักดนตรีบ้านนอกยากจนเป็นนักดนตรีไทยโอ้โหออกมาล็อกกระท่อมเลย
พี่ขอค้าหน่อยนี่พี่ตะกี้
ทำไม
สมัย
ตะกี้ใช้อะไรใช้อะไรลีกีตาร์คะ
ใช้ฟันลีเนี่ยฮะ
ไหนลองลองอีกครั้งที่ โอ้โหไม่น่าเชื่อเนอะ โอ้โหฟันนี่ก็มีประโยชน์มากเลยพี่
ทำไมครับ
โอ้นี่บอกน้องจิ้มด้วยนะคะบอกทั้งที่สตูด้วยค่ะ
ทำ ทำไม
ว่า
แอร์มันเย็นเกินไปค่ะ
ทำไมฮะ
ลดแอร์หน่อยนะคะโอ้โหสงสัยจะหนาวจัดค่ะเนี่ย
เพราะอะไรครับ
ดูสิฟันออกปากเลยอะ โอ้โห
จะบ้าเหรอพี่อันนี้เขาเรียกว่าฟันเหยินสมัยนี้วัยรุ่นเดี๋ยวนี้ต้องเล่นดนตรีออกกำลังกาย
ไม่เอาสิเราต้องอนุรักษ์ศิลปะไทยเราไว้ภูเงินเนี่ยเขาเป็นนักดนตรีสีซอ
เหรอครับ
นักดนตรีไทยบ้านนอก
ไอ้ซอนี่มีสามอย่างคุณน้ารู้ไหม
ยังไงอีกอะ
มีซอด้วง
เออ
ซออู้
รู้จัก
และมีซอฝรั่ง
สอ สอฝรั่งไงวะ
ซอฝรั่งอีกซอหนึ่ง
เหรอ
ซอรี่ฮะ
โอ้โหโอ้ย sorry
อันนี้จัดไป
sorry
งงไหมงงไหม
งง
งงสิ
งงกับ sorry มึงเนี่ย
<laughs> อันนี้ผมต้องทำอะไรครับ
อ้าวเป็นนักดนตรีก็นั่งสีซอไป
อ๋อ
ในหัวใจมีแต่ความรัก
อือฮึ
คิดถึงฝ้ายคำซึ่งเป็นคนรักของเรา
อืม
พ่อกำนันเขากีดกันนั่งสีซอไป
ครับ
และในขณะที่เจ้าภูเงินกำลังสีซอนึกถึงฝ้ายคำคนรักของเขานั่นเอง
เป็นไหมเนี่ย
บรรยากาศเศร้านิดนึงครับ ทั้งคู่เลยไม่ได้ดูตามาตาเรือ
อะไรคะ
เป็นกุลสตรี ผู้หญิงรักษามารยาทเรียบร้อย
เอ้า แล้วนี่หนูทำอะไรเสียหายคะ
เอามาดิ้นอะไรอย่างนี้ล่ะครับ
เอ้าก็หนูชอบเต้นน่ะ
จะไปเต้นอะไรเราให้มันเรียบร้อยหน่อยเราเป็นกุลสตรีผู้หญิง
ทำไมคะ
ในเรื่องเราเป็นนางเอกไง
ค่ะ อุ้ยหนูนางเอกหรือคะ
ไฟคำ เป็นนางเอก
พี่พูดอะไรไม่รู้เตี้ยๆสั้นๆเงี้ยเป็นนางเอกเหรอ
จริงๆเธอเป็นนางเอก
บ้าไม่จริงอะ
เพราะว่าหน้าตาเธอคล้ายกับน้องแพนเค้ก
อุ้ย แพนเค้ก อุ้ยอายอ่ะ
แม้กระทั่งเสื้อที่เธอใส่
จริงอะ
คล้ายๆกับน้องน้องอ้ำพัชราภาชัยเชื้อ
โอ้ยน้องน้องเอา
น้องอ้ำ
อ่ะฮะ
น้องอัพน้องอัพ
บ้า
แม้กระทั่งผ้าสิ้นที่เธอใส่
ไม่ค่ะ
คล้ายๆตั๊กบงกฎ
อุ้ยตาก็ มันไม่จริงเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยอาเปียก
เชื่อ
ทำไมครับ
ผมกลับแล้ว
เอากลับไปไหนอะ
นี่บ้านี่
<laughs> ตื่นเต้นบรรยากาศของความรักที่หนุ่มสาวรักกัน
เหรอ
ภูเงินฝ้ายคำเข้าสู่บรรยากาศของความรัก
อืม ครับ
เฮ้ยพี่คะ
อะไร
ฟันจะเฉาะหน้าฉันเนี่ย
แหมเธอก็ชอบพูดแบบเนี้ยแหมพูดเดี๋ยวพี่พี่เอาฟันเฉาะหน้าเลยเนี่ย เขาบอกว่าคำว่ารักเริ่มแรกจากตัวรอ
โอ้โห
แล้วแตกหน่อจากรอเป็นกอไก่
บ้า
ไม่หันอากาศผันกลางระหว่างใจ
อา
จึงจะได้คำว่ารักสลักสวง
โอ้
เจ้าบทเจ้ากร
คนอย่างพี่ถ้าจะคิดรักใครนั้นไม่ยาก แต่ไม่อยากรักใครให้ใจเผลอ ถ้ารักแล้วต้องเทิดรักให้เลิศเลอ รักเผลอๆรักทำไมรักไม่เป็น เพียงแค่นี้แค่นี้จะแค่ไหน
โอ้โห
เพียงแค่นี้แค่นี้แทบขาดใจ เพียงแค่ไหนแค่ไหนก็แค่นี้
อ่า ไอ้เดี๋ยวถามจริงๆนะพระเอกแล้วสรุปแล้วมันแค่ไหนแน่ครับ
ก็ผมมีกรอยู่แค่นี้ฮะ
อ๋อ
พี่
อะไร
หนีไปกับฉันเถอะ
เธออยู่กับพี่เหรอ
ไปอยู่กับฉัน
ไปอยู่กับเธอ
ใช่
แล้วเธอจะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะไม่ให้พี่ทำอะไรเลย และฉันก็จะไม่ทำอะไร
อ้าวแล้วมึงสองคน
ดูสิ แล้วเราจะเอาอะไรกินกัน
แหม จะจะพาเขาหนี
ใช่
จะบ้าแล้วเราเป็นลูกผู้หญิงผู้ชายต้องพาหนี
อ้าวเดี๋ยวนี้ผู้หญิงต้องพาหนีแล้วพี่
ไม่ได้เล่นผิดเรื่องมึงต้องให้ผู้ชายเขาพาหนี
ฝ้ายคำ
ทำไมจ๊ะ
เธอรักพี่ไหม
รัก
จริงไหม
จริงสิ
ให้พี่หอมทีก่อน
โอ๊ย เอาจริง
อันแน่
ไม่ได้คิดอะไร
ไม่ได้คิดเหรอ
ไม่ได้คิด
ดูสิปล่อยให้เราคิดคนเดียว
นะ
อืม
ถ้าเธอรักพี่จริง วันนี้เป็นไงเป็นกัน วันนี้พี่จะพาเธอหนี
ไปเถอะพี่
และในขณะที่หนุ่มสาวกำลังจะพากันหนีไปนั่นเอง พ่อกำนันก็ตามมาทัน
และนี่คือแป๋วบ้านโป่งปาร์ตี้
เฮ้
ปาร์ตี้ ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห
เอาเอาหน่อยเอาหน่อยเจอเจ้าของแล้วเจอเจ้าของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทักทายพี่
พี่จิม
ครับ
พี่จิมครับ
ครับ
ผมอยากกลับไปอยู่ที่
โอ้ย
ผมอยากกลับมาอยู่
ตอนนี้มีอยู่อย่างเดียวแล้ว
มา
พอจะมีที่ให้เอาออกกระจายก็ออกมั่งไหม ตอนนี้ล้นแล้วฮะ
ต้องแบ่งแยกนะคะเออเฮาหมาเห่า
ตอนนี้ผมเป็นอิสลามครับผมไม่เลี้ยงหมานะฮะ
เป็นอิสลาม
อิสลามเหรอ
ฮะไม่เลี้ยงหมา
ผมก็อิสลาม
อ้าว
อ้าว เขาเป็นอยู่แล้ว นี่ถามจริง
ครับ
ทำไมต้องเป็นหมาด้วยอ่ะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอ
อ๋อเป็นเป็นอย่างอื่นไม่ได้เหรอพี่
ทำไม
หมาตัวฮาอยู่แล้วพี่
โอ้โห
ไม่ใช่พี่จอยครับพอดี
เขาไม่อยากจะทรยศกับเผ่าพันธุ์
อ๋อ
ไม่พอดีมันไม่มีตัวอะไรเหลือแล้ว เหลือตัวนี้ตัวเดียวจับฉลากได้เป็นหมาเลย
เออ
เออผมอยากจะเอาญาติญาติผมออกมาบ้างคนที่ไม่ใช่อะไรเอาเอา
อ๋อ แหวกหน่อย
เฮ้ยอ๋อนี่นี่
เดี๋ยวบอกก่อนบอกก่อนคนชอบทักผิดนะ
ใช่
นี่นี่ขวัญจิตนะคะนี่จอยนะคะจะทักผิดตลอดเลยว่าจะเหมือนกันเหมือนตรงไหน
เออมันไม่เหมือนนะ
เหมือนครับดูแล้วเหมือนจริงๆเหมือนฮะ
เหมือนเหมือน
เออเตี้ยเหมือนกันเนี่ย
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้
ถ้าไม่ใช่ครอบครัวแล้วอย่าพูดแบบนี้
เพิ่งจะขอเพิ่งจะขอสูตรไปยกยกทรยศซะแล้ว
เออ
นี่
ตัวนี้ไง
ตระกูลเนี้ยหล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลย
เออ
คนนี้ก็หล่อ
ครับ
ผมก็หล่อหล่อ
มีล้อ
มีหล่อเยอะกว่าอีก
หล่อเยอะกว่า
แล้วมุกเด็ดของคณะเราเนี่ยที่แบบว่ารู้เลยว่าเป็นคณะเนี้ย
อย่าเพิ่งฮะเดี๋ยวพวกผมกลับกันก่อนก็ได้ฮะกลับกันก่อนให้พี่น้อง
ไปไปนะครับ
อยู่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 
เอาเลยครับไปเลยครับ
ไปเลย
ครับเดี๋ยวคุยกันเองครับ
ไปเลยครับไปเลยครับ
เอาให้แนะนำตัวกันดีกว่าไหม
เออได้ใช่แนะนำตัวดีกว่า
ใครบ้างใครบ้าง
ใครบ้างจะได้รู้
เร็ว
ๆขวัญจิต
ผมผมอะเหรอ
เออ
อุทิศ
หนู
เชยมาก
ขวัญจิต
ขวัญจิต
นี่แป๋วบ้านโป่งค่ะ
เอาเร็วเร็วใครมาต่อใครมาต่อ
แนะนำตัวหน่อย
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
พอแล้ว
เขาไม่รู้ไม่รู้
เป้เป้เสียงเป็ดครับ
อ๋อฉายาเขาเป้เสียงเป็ด
ผมมาริโอเมาเลอร์ฮะ
โอ้ยไปเมาอยู่ข้างหลังนู่น
อ่าผมไก่ครับ
ไก่ไก่
อ๋ออันนี้หมา
หมาครับไม่เป็นไรครับเอาละครับ
ครับผมเปียกอยุธยาครับผม
พี่เปียก
เอาละครับวันนี้ปาร์ตี้ของเราต้องเลิกแล้วนะครับ
ค่ะสนุกสนุกแบบนี้นะคะขำขันหันษาล้านลากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
มาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสในช่วงเวลาของเฮฮาปาร์ตี้วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
กำลังออกรถแต่แล้วก็หมดเวลา มองนาฬิกาก็หมดเวลาซะงั้น เวลามันหมดแล้วเราก็อดดูกัน ต้องรออีกนานไหมเฮฮาปาร์ตี้รออีกนานไหมเราถึงจะได้ดูกัน เปิดทรูวิชั่นคงรอไม่นานหรอกพี่จำเป็นต้องงดเวลามันหมดพอดี ต้องขอลาที่สวัสดี bye bye ต้องขอลาที่สวัสดี bye bye